สวัสดีครับเพื่อนๆ Ballboko ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ทั้งตกใจแล้วก็เสียใจนะครับกับ สองสาม วันที่ยอดซับหายไปเยอะนะครับช่วงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ไปหาข้อมูลมานะครับ เพื่อที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้ฟังนะครับว่าทำไมช่วงนี้ยอด Subscribe ของเราหายไปเยอะนะครับ น่าจะโดนกันทุกคนนะครับในช่วงนี้นะครับครับ ครับสำหรับ ข้อมูลที่ผมได้มานะครับ ผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ สาเหตุหลักๆนะครับที่ทาง YouTube ได้ออกมาตรวจสอบ แล้วก็ทำการลบจำนวนผู้ติดตามของเรา ลงนะครับ ก็คือ มันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ที่ทาง YouTube ห้ามนะครับ ก็คือ ห้ามทำการแลก Subscribe กันนะครับ YouTube ก็เลยมองว่าคนที่ทำการแลก Subscribe กันจะเป็นสแปมนะครับ ส่วนสาเหตุของการเป็นสแปมนั้นมีด้วยกันหลายสาเหตุนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ หนึ่งก็คือ คนที่มาดูคลิปเราเขาดูคลิปของเราแค่แป๊บเดียวแล้วเขาก็กดติดตาม อย่างน้อยก็ให้ได้สักสามนาทีขึ้นไปนะครับในการดูคลิป แล้วก็ค่อยกดติดตามนะครับ เพราะ YouTube ก็จะมองทันทีว่าเป็นการเข้ามาดูเพื่อแลก Subscribe นะครับ ก็ไม่ได้เข้าใจเนื้อหาไม่ได้เข้าใจคลิป แต่คุณกลับทำการกดติดตามได้อย่างไร ประมาณนี้นะครับ ทาง YouTube ที่เขาตรวจสอบนะครับ ต่อมาก็เป็นการที่เราไปกดติดตามเพื่อน แล้วเพื่อนมากดติดตามเราในทันทีนะครับ แบบนี้ YouTube ก็จะทำการตรวจสอบว่าเป็นการแลก Subscribe อีกเช่นกันนะครับ เพื่อนๆก็ลองนึกถึงความเป็นจริงนะครับ มันก็ มันก็ใช่ตามที่ YouTube เขาเขาทำการตรวจสอบนะครับว่า เราไปดูคลิปเขาแล้วเกิดอะไรขึ้นเขาถึงกลับมาดูคลิปเราในทันทีแล้วกดติดตามเราในทันทีนะครับ แบบนี้ก็จะ กลายเป็นสแปมอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ อีกหนึ่งสาเหตุที่เป็นสแปมก็คือคนที่ติดตามเราได้มาจากการซื้อมาจากบุคคลที่สามนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะน้อยใช่ไหมครับเพื่อนๆก็คงก็คงน้อยคนนะครับที่จะมีการซื้อยอด Subscribe มาจากคนที่เขาทำ ทำเรื่องพวกนี้เขาก็คือมีการ มีการขายขายยอดซับให้นะหรือว่าก็คงจะแทบไม่มีนะครับ เพราะว่าเราก็ทำกันช่องเล็กๆค่อยๆทำค่อยๆสร้างกันไปนะครับ สำหรับคนที่เป็นสแปมนะครับทาง YouTube จะไม่นับรวมเป็นผู้ติดตามนะครับ แต่ว่าบัญชีของเขาอ่ะยัง ยังติดตามเราเหมือนเดิมนะครับ สมมุติว่าผมเป็นสแปมเนี่ยผมไปติดตามช่องช่อง A นะครับ ไม่ใช่ว่าตรงให้กดติดตามจะกลายมาเป็นสีแดงเหมือนเดิมให้เรากดเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่นะครับ ยังเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับ ก็หมายความว่าก็ยังเป็นผู้ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ ยังเห็นคลิปวิดีโอของเราเหมือนเดิมนะครับ แต่ทาง YouTube เขาจะไม่นับเป็นยอดผู้ติดตามนะครับ ในส่วนของ เวลาในการรับชมนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะตัด จำนวนเวลาในการรับชมลงตามผู้ติดตามคนคนนั้นที่กลายเป็นสแปมนะครับ ไม่ใช่นะครับ เขาจะตัดเฉพาะยอด Subscribe ลงแค่นั้นนะครับ แต่ในส่วนยอดวิวนี่ไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับ ในส่วนยอดวิวก็คือที่ตาม ที่เรารู้กันนะครับ ก็คือ YouTube กำหนดไว้ว่าถ้ามีคนมาดูคลิปเรา สามสิบ วินาทีขึ้นไปนะครับ ทาง YouTube ก็จะนับเป็น หนึ่ง ยอดวิวนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อีกอย่างก็คือถ้าเราจะไปดู รายชื่อผู้ติดตามอย่างเงี้ย เราจะไม่เจอชื่อ เพื่อนของเราที่ที่เป็นสแปมนะครับ เราจะไม่เจอนะครับ ทาง YouTube เขาจะตัดออกไปแล้วนะครับ สำหรับการดูรายชื่อผู้ติดตามก็ เข้าไปดูได้ที่ YouTube Studio นะครับ มันก็จะแสดงรายชื่อผู้ติดตามในช่วง ยี่สิบแปด วันล่าสุดนะครับ แต่ก็จะแสดงรายชื่อเฉพาะผู้ติดตามที่เขาตั้งค่าเป็น ให้การติดตามของฉันเป็นแบบสาธารณะแค่นั้นนะครับ แต่ถ้าคนที่เขาตั้งค่าเป็นแบบส่วนตัวไว้ มันก็จะไม่ขึ้นรายชื่อผู้ติดตามนะครับ ส่วน การลดจำนวนยอด Subscribe ที่ทาง YouTube กำหนดไว้ว่าจำนวนยอด Subscribe ของเราจะลดลงด้วยสาเหตุอะไรก็มีอีกอีกสองข้อนะครับที่ผมไปทำการหาข้อมูลมานะครับ สรุปนะครับก็คือข้อที่หนึ่งนะครับก็คือ ผู้ติดตามคนนั้นเป็นสแปมนะครับ แล้วข้อที่สองนะครับ ผู้ติดตามคนนั้นได้กดยกเลิกการติดตามของเรานะครับ จำนวนยอดซับของเราก็จะลดลงนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่สามนะครับ ก็คือ ผู้ติดตามคนนั้นถูกปิดช่องนะครับ ถูกปิดช่องก็คือการที่ผู้ติดตามคนนั้นได้ละเมิดกฎชุมชนของ YouTube นะครับ ก็มีหลายข้อนะครับในกฎชุมชนของ YouTube ก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกันครับ เพื่อนๆก็ลองไปหาข้อมูลดูนะครับ ก็มีประมาณ สาม ข้อนะครับที่ ที่ทาง ยอด Subscribe ของเราจะลดลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ก็คงจะ พอเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมยอด Subscribe ของเราถึงถึงหายไปเยอะนะครับในช่วงนี้ครับ ก็หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นได้อ่านด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สู้ๆต่อไปนะครับเพื่อนๆ <laughs> อย่าเพิ่งท้อนะครับสำหรับวันนี้ Ballboko ก็ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ